ฮัลโหลมาโชมาแล้ว สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีครับทุกๆคนฮัลโหลฮัลโหลมาโชบอลบอลถามหน่อยว่าฮัลโหลฮัลโหลมาโชรู้จักโฆษณาบ้างไหม
รู้สิบอลบอล แล้วฮัลโลมาโชก็รู้อีกด้วยนะว่า โฆษณาก็คือ การเผยแพร่ข่าวสารไปสู่ประชาชนทั่วไป ให้ได้รับรู้โดยทั่วกันอย่างกว้างขวาง โอ้บอลบอล การโฆษณาเนี่ยเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์สุขภาพด้วยนะ
ใช่สิใช่สิฮัลโหลฮัลโหลมาโชเพราะว่าโฆษณาจะให้ข้อมูลของผลิตภัณฑ์ว่าดียังไง เอ๊แต่ฮัลโหลฮัลโหลมาโชโฆษณามีทางสื่ออะไรบ้างนะ
ก็มีทั้งทางหนังสือพิมพ์ วิทยุ และโทรทัศน์ไงล่ะบอลบอล อ้าวบอลบอลแต่บางทีโฆษณาก็บอกประโยชน์ของผลิตภัณฑ์เกินจริงทำให้คนซื้อหลงเชื่อได้นะ โอ้ และถ้าซื้อมาใช้ นอกจากจะไม่ได้ผลแล้ว ก็จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเราด้วยนะน้องๆ
โอ้โห งั้นก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกสินค้าเราก็ต้องพิจารณาดีๆเลยล่ะสิ
ใช่แล้วบอลบอล ฮัลโหลมาโชจะบอกให้ว่า บางทีสินค้าลดราคา ก็อาจเป็นสินค้าที่หมดอายุ แล้วการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ ก็ควรต้องพิจารณาด้วยว่า มีฉลากหรือเครื่องหมายรับรองคุณภาพหรือเปล่า
โอ้ฮัลโหลฮัลโหลมาโชถ้าทำอย่างนี้เราก็จะได้สินค้าที่มีคุณภาพดีคุ้มค่ากับเงินอีกด้วยโอ้โอบอลบอลมีเรื่องที่เป็นห่วงทุกคนอีกเรื่องนะ ก็เรื่องที่พวกเราต้องรู้จักปฏิเสธสิ่งที่เป็นผลเสียต่อสุขภาพฟังนี่ทุกๆคนถ้านึกไม่ออกบอลบอลจะบอกให้ว่าอะไรอะไรบ้างที่เป็นผลเสียต่อร่างกายอย่างแรกก็คือบุหรี่ซึ่งจะทำให้เกิดโรคต่างๆมากมายเช่นมะเร็งถุงลมโป่งพอง
โอ้ ถูกต้องเลยบอลบอล อีกอย่างก็คือสุรา น้องๆในสุรามีแอลกอฮอล์ที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพของเรานะ และน้องๆต้องฟังฮัลโหลมาโชให้ดี สารเสพติดยิ่งอันตรายนะน้องๆ อยู่ให้ห่างๆเลยนะ ทั้งยาบ้า ฝิ่น เฮโรอีน พวกนี้ทำให้สุขภาพของเราเสื่อมโทรมนะครับ
ยังมีเรื่องที่บอลบอลจะบอกทุกๆคนเหมือนกันนะฮัลโหลฮัลโหลมาโชพวกเราต้องไม่รับประทานลูกอมขนมหวานเพราะจะทำให้ฟันผุ ทุกๆคนอย่าเล่นเกมจนดึกดื่นแล้วก็อย่าไปแหล่งบันเทิงต่างๆ
เพราะจะทำให้เป็นผลเสียต่อร่างกายใช่ไหมล่ะบอลบอล ฮัลโหลมาโชจะบอกให้ว่า เวลามีใครมาชักชวน ก็ต้องปฏิเสธด้วยถ้อยคำที่สุภาพ และน้องๆก็ต้องไม่ลังเลต่อคำชักชวนของผู้อื่นด้วยนะครับ
บอลบอลไม่ลังเลอยู่แล้วฮัลโหลฮัลโหลมาโช ฮัลโหลฮัลโหลมาโชถ้าอย่างนั้นวันนี้เราไปหาอะไรที่ดีต่อสุขภาพทำกันเถอะ
ไปสิบอนบอนไปออกกำลังกาย พักผ่อน แล้วก็หาสิ่งที่มีประโยชน์รับประทานกันดีกว่า
ทุกๆคนบอลบอลไปแล้วนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ